นี่หัวแตก ตาย สองสามตัวเลย เออ มาใกล้ๆอย่างนี้ก็หัวแตกดีครับ เออ เออ เราได้24ตัวเอง นี่ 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 โอเคครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่ผมครั้งนับ ByFlukeZo นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Roblox นะครับ ซึ่งเป็น map ของ Arsenal นะครับ จะเป็นไงนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลย เราก็อยู่ฝั่งสีฟ้า map นี้ผมก็ชอบเล่นมากเลยนะ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยมาเล่นนี่แหละ ลงท่อสิลูก ลงท่อไม่ได้สักที เออ เอาดิเพื่อน เอ้ย เอาวะ ไม่ได้ยิงเลยกูได้ยิงตัวเดียวเอง เออ เอ้ย โอ้โห โดนหัวแตก มาว่า นี่ เอ้า โดนหัวไม่ตาย เอาใหม่เลย เออ เออ อ้าว เกือบตาย อ๋อ เพื่อนเองมองไม่เห็นจริง <laughs> เออ เอ้ย เขาได้ปืนทองแล้ว โอ้โห แต่เราต้องเริ่มตามใหม่ <laughs> ตอนนี้เขาได้ปืนทองกันหมดแหละ คนหนึ่ง เอ้า ยิงทะลุหน้าต่างด้วยเหรอวะ ไม่รู้ เอ้ย โดนหัวไม่ตายแก โดนหัว2เม็ด โอ้โห คนนี้เล่นโหดอ่ะ ห้องนี้เจอแต่คนเล่นโหด เอ้ย เอาวะ นี่ 2ตัวติด เฮ้ย วิ่งสวนกัน เออ ขนาดวิ่งสวนกัน โอ้ว <laughs> ยิงเขาไม่เคยตายที นี่ ลงบันได โดนดีครับหรือ อุ้ย นี่หัวแตก นี่ ได้สอง เอ้า จบแหละ เดี๋ยวเราก็ไปดูอีกตาหนึ่งกันเลยดีกว่าครับปะ อันนี้เราฆ่าเราคิวไป12ตัวนะครับ มา เราก็มาอยู่ในตาที่2นะครับ กดปุ่ม V คืออะไร V คือซูม ตอนนี้ยมซูมปุ่ม V กันเนาะ นี่หนึ่ง เอ้า อุตส่าห์จะ3ตัวติดสักหน่อยเมื่อกี้ ด่านนี้ก็เป็นแบบสไนเม็ดเดียวตาย ถึงผม ยิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่สไน แล้วเอาหนึ่งตัว ไม่โดน เหลือ3นัดเอง เอานั่นแหละ แม็กกูหมด <laughs> เพื่อน แม็กหมด เก็บแม็กก่อน สุน สวย ได้กระสุนละ เราได้ไป3ตัวอยู่ โอ้ย เอ้า โอ้โดนเม็ดเดียวตาย คือสไนนี้มันแรงมาก เม็ดเดียวหลับ เอ๊ะโดนไหนยิงวะ โอ้เพื่อน ให้เราฆ่ามันก็ได้นะ เฮ้ยเอา ฝั่งสีแดงเขาหายไปไหน นี่ไง เออ นี่ได้ตัวหนึ่งแหละ นี่2ตัว ติด3ตัว โอ้ย อุตส่าห์ได้3ตัว เกินไปเปล่า เอ้า จบแล้ว เราดูกี่เกมเลย เราไปดูเกมกันเลยป่ะ มันจบไวเกินแบบเนี้ย16ตัวก็จบแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วครับ ถ้ามันจบไว เอ้ย อันนี้จบไม่น่าไวนี้32ตัว นี่หัวแตก ตาย สองสามตัวเลย เอ้ย โอ้ยโอ้โหไม่ได้เหรอ เกือบได้เลยเมื่อกี้ ไม่ม็อบเรา นี่โอ้ยโอ้โหทำไมสีสันเขาแสบตาจัง ได้หนึ่ง สอง อุ้ยอุตส่าห์จะยิงสามตัวติด หนึ่ง สอง เก็บเลือด สาม เอา อุตส่าห์ห่วงเก็บเลือด <laughs> ตายดิ ไม่ดีโอ้ย อุ้ยเราฆ่า11ตัว อันดับหนึ่งว่ะ ท็อปหนึ่งของตาราง อุ้ยได้หนึ่ง เอา อะไรดี เออมาใกล้ๆอย่างนี้ก็หัวแตกดีครับ
Nice headshot.
เอ้ามองไม่เห็น ต้องเล่นดีๆ แต่ชื่อท็อปหนึ่งหมดเอา โอ้ ได้คิวเดียวเอง เฮ้ยเราท็อปสองแหละ
Nice headshot.
เฮ้ย headshot อีกอะ นี่เอาเม็ดเดียวตาย
Hey, you got him.
โอ้ย
Excellent.
8ว่ะ8ไปฝั่งเขาก็18กัน ผมไม่เคยเล่นได้ที่หนึ่งเลย ได้แต่ที่สองที่สาม แต่ตอนนี้แหละอยากได้ที่หนึ่งมั่ง โอ้โหยิงไม่โดนเลย เอ้าเขาไปขึ้นอยู่บนหลังคาได้ไงมัน เอ้า โอ้โหโดนนำไป4ตัว ไม่ได้ละเอ้ย โอ้ยขอเปลี่ยนปืนหน่อยดิอย่าติดตรง AK ดิเพื่อน AK มันก็ยิงง่ายนะถ้ามันติดอยู่ตรงแต่ AK เออ เอา โดนบนหลังคายิงเนี่ย เออ โอ้เขาเป็นมีดแล้วอ่ะโอ้โห32ตัวแล้ว มันจบที่33เราได้24ตัวเอง นี่ นี่ นี่4ตัวติด28แล้ว28แล้ว มีดเนี่ยเล่นยากนะ ถ้าเขาได้มีดทองคือเล่นยากเลย เอ้าใครเขาโดนฆ่า จบแล้วนะครับ อีกตาหนึ่งละกัน เฮ้ยเฮ้ยหมดปืนนัดเดียวจ้ะ เอ้า มาถึงก็โดนเปิดเลย โอ้เอ้าโอ้โหด่านนี้ไม่ถนัด สวัสดีเพื่อนเอา ถ้าไปโดนเขาเปิดอย่างเดียวเลย ไม่ได้เปิดเขาเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่ เอาหัวแตกเฉยโนสโคป อยู่ไหนกัน ใครเขาเปิดเพลง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่
Shot. You got his head.
โอ้ย เอาคนได้พิงทองแล้ว เอาจบแล้ว อะไรครับเนี่ย จบไวเกิน โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไปเจอกันครับคุณดู อันนี้ผมก็มาเล่นเป็นคลิปแรกนะครับเซิร์ฟให้ดูก่อนนะครับถ้าคนดูเยอะก็จะทำมาให้ดูอีกคลิปหลายๆคลิปนะครับก็ ไปแล้วไว้เจอกันครับ